สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเต้นรำ ทำครัวนะคะ สวัสดีค่ะเทียน
สวัสดีครับพี่เมย์
สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะอากาศดีนะคะ
ครับ ดีมากครับ
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหม
เหมือนสมัยตอนผมอยู่สวิตเซอร์แลนด์
สวิสเลยใช่ไหม
อยู่บนยอดเขาจุงฟราว
โอ้ <laughs> มีด้วยเหรอยอดเขาจุงฟราว
มีครับมีครับแต่มันคงหนาวกว่านี้เยอะ
โอเค โอเคเชื่อเชื่อน้องเทียนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเมนูของเรานะคะ
ครับ
นี่คือ
อะไรฮะ
หมู
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นนะคะวันนี้เราจะทำ
เอาจะมาทำอะไรครับ
glazed pork belly
เออ
with honey นะคะ
ครับ
แบบญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นสไตล์นะคะ
ญี่ปุ่น อืม
เสิร์ฟกับเอบิโกะ and crab salad นี้นะคะ
ครับ
เป็นเอบิโกะจากบริษัทจากโคต้านะคะ แล้วก็ปูอัดด้วย
โอ้โห ของโปรดผมเลยเอบิโกะ
จริงป่ะเอบิโกะชอบมากใช่ไหมสามารถตักกินได้เลยใช่ไหม
ชอบครับ กินเปล่าๆครับ
กินเปล่าๆได้เลยนะคะ
เป็น snack
อืมเอบิโกะนี่ต้องระวังนะคะ ถ้าเราซื้อแบบราคาถูกบางทีมันมีของปลอมด้วยนะ
ของปลอม
ของปลอมเอบิโกะปลอม
คือยังไงฮะเขาเอามาย้อมสีหรือว่าไงฮะ
ไม่รู้เหมือนกันก็ไข่ยังมีปลอมเลยเอบิโกะมันก็ต้องมีปลอมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องระวังซื้อคุณ
เออเออเออต้องระวัง เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
ถูกต้องนะคะเอ้ยเก่งนี่แล้วเอ้ยนะคะเพราะฉะนั้นซื้อคุณภาพดีๆนะคะก็ต้องซื้อของบริษัทเอ้ยบริษัทจาโคต้านะคะแต่ก่อนที่เราจะทำสลัดเราจะต้องทำ
อืมนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ครับ ครับผม
pork belly ก่อน
ครับ
pork belly เราจะทำ mirepoix ก่อนนะคะ
เราจะไม่ได้กินดิบๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
มันเป็นซาชิมิไม่ได้กินดิบๆนะคะก่อนแรกเปิดเตา
อืม เปิดเตา
เปิดถูกป่ะถูกอันไหมถูกอันนะคะ
ถูกครับ
เราจะเอา mirepoix mirepoix คืออะไรนะคะ เป็นส่วนผสมของแครอทนะคะ
ครับ
celery นะคะ
celery
แล้วก็หอมใหญ่นะคะ
ครับ
แล้วก็จะ
รวมกันเขาเรียกว่าเมียพาว ใช่ไหมฮะ เรียกว่าอะไรนะครับขออีกรอบ เมียพาว
mirepoix
เมียพาว
เออว่ามันคือ
ก็
base ของการทำสต๊อกหรือซุปต่างๆนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะเราจะเอามาผัด
ต้นกำเนิดของคนอร์ก็คืออันนี้นี่เอง
ก็เออประมาณนั้นมั้งเออประมาณนั้นมั้งแต่ว่าข้างนอกก็เออแล้วก็แล้วก็เอามาผัดก่อนมามา
ประมาณนั้น เมียพอ
sweat
ครับ
sweat คืออะไรเทียน
sweat คือทำให้เหงื่อมันออกฮะ
โอ้โห
คืออาหารเนี่ยบางทีมัน
เก่งจริง
freeze มาหรือว่ามันมาสดๆเนี่ย
ๆอืม
มันอาจจะ stress เกินไปถ้าเราไปทำอาหารเลยเราต้องมา sweat ก่อน
เรามา
ให้มันคลายเครียด
ให้มันคลายเครียดนะคะหรือว่าให้ความหอมแล้วก็กลิ่นของวัตถุดิบอันนั้นมันออกมานะคะแล้วก็มีความร้อนนิดนึงแล้วก็เราจะใส่ใบเบสักสองใบ
ครับ ครับ อืม ใบเบ
ใบเบ
สองใบพอเหรอครับพี่เมย์
สองใบครับจริงๆแล้วเราไม่อยากจะใส่มากเกินไปเพราะว่า
หนึ่งใบ
เดี๋ยวกลิ่นของ bay leaf มันจะไปกลบ
ครับ
กลิ่นของหมูของอะไรที่เรา
อืมได้กลิ่นกลิ่นหอมฮะ
หอมไหมคราวนี้ถ้าเราผัดแล้วมันผ่านความร้อนนิดนึงมันก็จะกลิ่นมันก็จะออกมามากขึ้นนะคะตอนนี้ระหว่างที่เราคอย
ฮะ ครับผม
mirepoix ของเราให้ sweat นะคะเราจะเปิดเตาอบที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะบนล่าง
ครับผม
ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ
warm ก่อนใช่ไหมฮะ
warm ก่อน warm ก่อนนะคะจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่เสียเวลานะคะอันนี้ก็
ครับผม คือหมูสามชั้นเนี่ย
ค่ะ
ปกติเนี่ยคนไม่ชอบทานกันเพราะว่ามัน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 ให้
มันมัน
มันมันแล้วมันอ้วนใช่ไหมฮะแต่มันฟังดูเข้าท่านะฮะถ้ามาทานคู่กับสลัดแบบนี้เนี่ยคืออย่างน้อยคือเราจะกินของที่มันแบบเอออาจจะอ้วนแล้วแต่อย่างน้อยเรายังมีผักมาเบรกไว้
อ่ามันอ้วน ใช่ ใช่ ใช่คือจริงๆแล้วเราเราทำเราทำทั้งดุนแต่เราไม่ได้กินทั้งดุนนะเราจะกินอะไรจะเป็นหมูสามชั้นจะเป็นเค้กช็อกโกแลตเราต้องกินให้พอประมาณ
ครับ ครับผม
เวลาเราลดความอ้วนแล้วจะแบบหมามาห้ามกินนู่นห้ามกินนี่ชีวิตเครียดไหมเครียดเครียดมากนะคะเพราะฉะนั้นกินไปเลยอยากกินอะไรกินไปเลยแต่กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยให้
อืม เครียด ครับผม ครับให้ปริมาณมันพอเหมาะ
ถูกต้องนะคะอันนี้ของเราก็
กลิ่นเริ่มหอมมากแล้วฮะ
หอมแล้วนะคะเราก็จะเอาหมูสามชั้นของเรานะคะ season ด้วยเกลือและพริกไทยนะคะเกลือก่อนนะคะ
ครับ เกลือพริกไทยง่าย
พริกไทยอ่ะเซียนใส่พริกไทย อ่ะสวยอ่ะยกลงมาเลยค่ะ
ๆลงมาเลยแหละฮะ
ลงมาเลยค่ะเอาด้านหนังขึ้นนะคะ
เอาด้านหนังขึ้นครับ
ได้โอเคสวยงามคราวนี้นะคะเราจะใส่น้ำเข้าไป ในกระทะของเราให้ปริ่ม
ครับ
ไม่ให้คับว่าตัวหนังหมูนะคะให้เป็นประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะคะคราวนี้เรารอเดือดนิดหนึ่ง
อืม ประมาณครึ่งหนึ่งของความหนาของหมู
ครึ่งหนึ่ง ใช่ค่ะแล้วเราจะอบประมาณสองชั่วโมงในอุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศา
สองชั่วโมงโอเคครับ
ใช่ คือให้มันอบช้าๆแล้วก็มีไอน้ำขึ้นมาแล้วคือตัวเนื้อมันจะนุ่มมากแล้วจริงๆแล้วทำอย่างเงี้ยไขมันมันก็จะค่อยๆ
ครับ อืม อ่าอ่าอ่าครับผม
ออกไปนะคะคราวนี้น้ำร้อนแล้วนะคะเราปิดไฟตรงนี้เปิดเตาอบทิ้งหมูเราไว้สองชั่วโมงค่ะมา
ครับ
นี่ก็ปุ๊บ อ่ะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมรอไปก่อนสองชั่วโมงค่ะ หลังจากรอมากี่ชั่วโมงแล้วเทียน
เจ็ดชั่วโมงครึ่งครับ
บ้านเธอสิจะชั่ว
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงนะคะเราจะเอาหมูของเราออกจาก
ครับผม ดูซิว่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่า
ตึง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 ปั้ง
โอ้โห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 
หมูของเราชิ้นใหญ่ไปเริ่มเทิมเมื่อกี้นี้ก็เหลือแค่นี้
ดูกรอบอะ มันดูกรอบมากครับ อืม เสียงมันใช่
เสียแบบ เออได้ยินป่ะ
แล้วเราผักกูดมันทำอะไรครับเนี่ย
ผักกูดไม่ใช่คราวนี้เราจะเอาหมู
มันคือสลัด mix
อ่า mix สลัดใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้
ครับ อันนี้ใช้ไหมฮะไอ้ที่
เออ ไม่ใช่
อ๋อนี่
คือจริงๆแล้วไอ้น้ำน้ำเนี่ยเอาไปทำเกรวี่หรือซอสอะไรต่างหาก
ฮะ
good idea
แต่ว่า กูได้ไอเดีย
good idea มากเชียร์ฉลาดอ่ะไม่ใช่ซอสของอันเนี้ยเพราะพี่ยังนึกไม่ออกว่าพี่จะทำอะไร
ฟู้ดแลบ ฟู้ดแลบ แต่อันนี้เนี่ย
อืม
สลัดเนี่ยไม่ใช้น้ำนู้น
ไม่ใช้แต่ว่าไอ้ตัว glaze ของ
ครับ
ของหมูไม่แน่ เทียนฉลาดนะเนี่ย
อืม
ไม่ไม่เสียหายที่
ครับ
เป็นลูกศิษย์อ่ะคราวนี้
ครับ
เทียนยกถาดเมื่อกี้นี่มา
อืม เอาเฉพาะน้ำนะฮะ
เออเอาเขาทั้งหมดเลยไม่เป็นไม่ต้องห่วงโอเคคราวนี้เราก็
ครับ
เราก็เคี่ยวไอ้ตัวน้ำคราวนี้หมูเราก็จะใส่ซอสเทริยากิเคยเคยรู้จักเทริยากิซอสไหม
รู้จักสิฮะ
นี่แบบซื้อแบบสำเร็จรูปมาได้เลยนะเทริยากิซอสมันจะมีหลายรุ่นแบบธรรมดาแบบ honey and soy อันนี้
ครับ อืม
honey and soy ซึ่ง
คือมีหลายสูตรอีกเหรอแต่เข้าไปในเทริยากินี่ยังมีอีกหลายสูตร
เออมีหลายสูตร ใช่แบบว่าแล้วแต่เหมือนทาบาสโกอ่ะเป็นแบบ
อ่าอ่าอ่า
green garlic เป็นแบบ
ฮะฮะ
หลายอย่างค่ะ
แต่อันนี้ก็คือเหมาะ
เหมาะที่จะทำกับหมูสามชั้น
กับสิ่งที่เราต้องใช้วันนี้ก็คือฮันนี่
honey and soy นะคะ
ครับ
คราวนี้เราจะมาทำสลัด
สลัด
สลัดที่จะทานคู่กับหมูสามชั้นของเรา
โอเคเราใช้ผักนี้เลยใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
เราใช้ผักนี้เลยหาซื้อง่ายๆเดี๋ยวนี้ตามซุปเปอร์ทั่วไปก็มีนะฮะเป็นสลัดแบบ
ใช่
seasonal
ใช่ช่วงนี้แบบว่าเราเราเป็นคนทำงานใช่ป่ะทำงานแล้วเราจะมาทำทุกอย่างจาก
ครับ อืมจะมาปลูกผักเองหลังบ้านแล้วมาเด็ดล้างเองมันก็ไม่ใช่เรื่อง
จาก
อันนี้เขาก็เป็นผักคุณภาพ
เขามีไว้ให้แล้ว ใช่มีไว้ออร์แกนิกด้วย
เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะถ้าย้อนกลับไปสักสี่ห้าปีก่อนเนี่ยอยากจะกินสลัดแบบสลัดแบบฝรั่งเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเหนื่อย
ใช่ หาซื้อยากเนาะเราก็ต้องแบบมานั่งล้างทีละบงทีละใบอันนี้แบบว่า
หาซื้อยากคือ ใช่เดี๋ยวนี้มันคือง่ายๆอ่ะซื้อ
แพ็คมาเลย
mix สลัดมาเลยทีเดียวก็เหมือนได้กินสลัดตามร้านอาหารฝรั่ง
ปูอัด
ปูอัด ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบเหรอทำไมอ่ะ
มันมันมันไม่ใช่ปูแท้
แหมไฮโซ
<laughs> ไม่ใช่ครับก็กินได้
เล็ก
คือปูอัดเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาทำมาจากปลา
ๆเนื้อปลาใช่
เนื้อปลานะฮะ
แล้วก็ใส่สี
คือหลายๆคนเข้าใจผิดว่าโอ๊ยปูอัด กินปูอย่างนี้ไปไม่ต้องกินปูทะเลแล้วกินปูอัดก็เหมือนกันไม่ใช่นะครับปูอัดจริงๆเนี่ยมันทำมาจากเนื้อปลา
อืม เนื้อปลาแล้วก็ปรุงรสให้เหมือนปู
ใช่
หมดยังเอามาให้หมด
ฮะหมดนี่เลยฮะ
yes เพราะมันเป็นสลัดปูอัดไม่ไม่ใช่แบบนึกออกปะเพราะฉะนั้นมันต้องมีปูอัดเยอะๆอืม พี่เสือ อืมค่ะ
โอเค
อืมอืมแล้วก็อืม
เอบิโกะ
เอบิโก ต้องมีเอบิโก
ครึ่งถาดเลยเหรอฮะ
ไม่นะหูยสุดยอด
น้อยไปไหมฮะ
น้อยไปเหรอเดี๋ยวเราโรยหน้าอีกทีหนึ่งอ่ะ
โอเค
โอเค
คลุกกันไว้ยังไม่ต้องใส่อะไร
ยังไม่ต้องใส่น้ำสลัดนะคะเพราะว่า
ยังไม่ต้องอุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ดูเดือดแล้วดูเดือดดูเดือด
ก่อน ดูเดือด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 อันนี้อ่ะ
เคี่ยวไปหน่อยเคี่ยวหน่อย
รสชาติอันนี้เป็นยังไง เดี๋ยวก่อน
ใจร้อนนะ
เราก็จะเอาหมูของเรานะคะ
ครับผม
ตรงนี้เป็นหนังเราก็จะทอดอีกนิดนึงจะต้องหั่นมัน
ทอดอีก
เราจะไปทอดอีกนิดนึงให้มันแบบว่าเกรียม
โอ้โห ครับผม หั่นก่อน ไซส์กำลังสวย นั่นแหละโอ้โหเสียงได้ยินเสียงไหมครับคุณผู้ชมกึกกักกึกกัก มาผมเอาไปทอดนะ
เดี๋ยวใจเย็น
เอายัง ไม่ไหวแล้วนะ <coughs> เสียง มันใช่อ่ะ
ใช่ใช่ไหม
อีกรอบครับอีกรอบ
อีกชิ้นหนึ่งนะ
ไม่ต้องถามนะครับว่ากรอบขนาดไหน
เออ โอเค
ครับ
คราวนี้ไฟอ่อนนะคะเวลาจะทอดไฟอ่อน
เอาด้านหนังลงไปใช่ไหมฮะ
ด้านหนัง ลงไป ค่ะ
โอเคมาช่วยช่วย
จ้ะ อืม อืม ค่ะ อ้าวตอนนี้
ครับ
กรอบของเราก็ ดู สีสันโอเคไหม
มันใช่อ่ะ
มันใช่ไหม อู้
วู้
อู้ดูดีนะ
ยาฮู
ดูแบบว่าแผลอะไรนะ
แผลผู้พอง
โอเค
แผลผู้พองตามผิวหนัง ดูนี้สิฮะ
แต่อันนี้อย่างเงี้ยก็
กรอบ
อ่ะคราวนี้สลัดของเรานะคะพี่จะไม่ทำน้ำสลัดเพราะอีอีอียี่ห้อนี้อร่อยมาก
ครับ ยี่ห้ออะไรฮะ
เป็นน้ำของ คิว พี
กิลฟี่
คิว พี อร่อยจริงๆนะ
จริงๆเหรอ
จริง
น้ำสลัดญี่ปุ่น
น้ำสลัดญี่ปุ่นงาดำ
แพงไหม
งาไม่แพง ไม่แพง ดีกว่าต้องมานั่งทำเองเนาะชีวิตของเรามันสั้นเกินไปที่จะ
ชีวิตคนกรุงใช่ไหม
ใช่ชีวิตคนกรุง
น้ำสลัด เออกลิ่นหอมมากเลยน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่น
เป็น ใช่สุดยอดอ่ะ
ก็ไม่ได้จะได้สปอนเซอร์อะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันของดี
มันอร่อยจริง
ของดีก็บอกกันต่อแค่นั้นเอง
ใส่ สลัดหน่อยนะคะ อือฮึ
โอ้โห อ่าฮะ ดูดีทีเดียวเชียว จริงๆน้ำเกรวี่เนี่ยมันกว้างมากเลยนะฮะคำว่าน้ำเกรวี่เนี่ยจริงๆมัน
มันก็คือน้ำราดอ่ะ
มันก็คือ น้ำราดนั่นแหละเขาเรียกน้ำเกรวี่แต่มันก็มีหลายแบบ
เออ ใช่
ปัง
อือฮึ เดี๋ยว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 เอบิโกเอบิโก
เอบิโก
เอบิโกเปิดยังไงอะ
โอ้ เป็นการผสมผสานกันระหว่างหมูกรอบ
อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
กับเอบิโกะ
เป็น pork glaze with ebiko crab salad ค่ะ อืม
ขออนุญาตนะครับ
จริงจะกินหน่อยความกรอบกรอบทุเรศ วันนี้นะคะสองชั่วโมงของเราก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ Honey glazed pork belly กับไอบิโกะสลัดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกินข้าว เร็วเข้ามากินข้าว ไม่รู้นะมีแค่นี้นะหมดแล้วหมดเลยนะ
อืม
เฮ้ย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 
<laughs> เฮ้ยทำไม
อร่อยมากเลย
ทำไมอันนี้คนเยอะอะ
กล้องหลักกล้องหลัก เฮ้ยไม่ได้ถ่ายรูปเลย
<laughs>
มาทันพอดีเลย อ้าวเฮ้ยขอถ่ายรูปมึงก่อน
อร่อยครับเออเออผมหัว
ไอ้น้อยนี่
ซ่อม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  ซ่อมซ่อมซ่อมหยิบซ่อม
น้อยบอกแม่งเอ้ยเป็นมุกปะเนี่ย
เงาครับเงาบังครับเงาครับเอา
ทำไมอันนี้มันดูกรอบกรอบอ่ะ
ฮะ
มันดูไม่กรอบเลย
กรอบเชื่อดิ อืมกันด้วย อืมทำมาก
ไม่บางดาวเลย หั่นจากข้างบนมันอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โหดูความสวยงาม
ไปกินไหนข้างบนใช่ไหม
เพราะเป็นทุเรียนเลย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับทุกคนใกล้แล้วครับใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับ
อือหือ
มาแล้วครับ โอ้โหมันใช่อ่ะ
อ่า
มันดู epic อ่ะ
ได้พี่
อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มันจ้าไปนะพี่นะไม่อันนี้กำลังดี
อ่ากำลังสวย
ถ้าอย่างเงี้ยเวอร์ไปนะพี่
กรอบไปปะ
เฮ้ย
นะ
ป้าบอมมาบอกว่าทางมาเดี๋ยวแม่เขาขี้เกียจรอ
อืม เห็นไหมเริ่มเริ่มแบบประสบการณ์เริ่มมา
บอมอ่า
เป็นไงบ้างพี่แม็ก
อ่าอ่า
มันใช่อ่ะกิฟ
มาใช่ไหม อยากกินได้ยังน้องข้างหลังมึงมึงไม่ให้น้องกินเลย ค่ะในช่วง Delight Me นี้นะคะภัทรวรินทร์จะทำแมคโครนีชีสให้กับท่านผู้ชมนะคะจานนี้นะคะเหมาะกับเด็กและก็ผู้ใหญ่ด้วยนะคะส่วนผสมมีนะคะครีมสดนะคะ แครอทบรอกโคลีเนยเกลือ Gruyère ชีสพาร์เมซานชีสและก็เชดดาร์ชีสแล้วก็พาสต้าฟูซิลี่นะคะก่อนแรกนะคะเราก็จะเอาหม้อนะคะใส่เนย ใส่เนยนะคะแล้วก็เราก็เลือกผักใส่เข้าไปไม่จำเป็นต้องเป็นแครอทนะคะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะรับประทานหรือว่าอยากจะให้ลูกเรารับประทานเคล็ดลับคือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเด็กๆจะได้เขี่ยไม่ออกนะคะอันนี้ก็จะใส่แครอทลงไปนะคะ แล้วก็บรอกโคลีนะคะซึ่งก็ดีต่อเด็กๆนะคะก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะจะได้เขี่ยไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ผัด ผัดไปดูโปรดิวเซอร์กูแขวนแขน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดผักของเราไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะใส่เส้นพาสต้าของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นฟูซิลี่ก็ได้ จะเป็นแมกกาโรนีก็ได้ เอ บี ซี หรือเป็นโบก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆจะชอบ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ครีมสดลงไป ให้มันท่วมตัวเส้นไปเลยนะคะ อย่างนี้ อ่า อืม คราวนี้เราก็จะใส่ตัวสำคัญคือเชดดาร์ชีสก็คือ base ชีส base ของเรานะคะเชดดาร์ชีสเสร็จแล้วก็ขอใส่พาร์มาซานนิดนึงด้วยนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วยกุเยนะคะ เพื่อความเหนียวหนืดของมักกะโรนีของเรานะคะ ชิมนิดนึงนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเค็มจากชีสไม่พอเราก็สามารถเติมเกลือได้ อืม อร่อยแล้ว นะคะ ยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะท่านผู้ชม เราก็จะเอาแมกกาโรนีของเรานะคะ ใส่เข้าไป ใน baking tray นะคะ ไม่ต้องห่วงว่า เอ๊ะน้ำมันเยิ้มไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปอบนะคะ เส้นมันจะค่อยๆบานนะคะ แล้วก็ดูดน้ำขึ้นไป เดี๋ยวเราจะ top ข้างบนด้วยกุเยชีส เมย์ชอบเพราะมันจะออกเค็มนิดๆนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆที่บ้านไม่ชอบก็เป็นมอสซาเรลล่าธรรมดาเลยก็ได้นะคะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ไปใส่ในเตาอบรอให้หน้ามันเกรียมค่ะ รอกันเลยจ้า เรียบร้อยนะคะ รอให้หน้าเกรียมนิดนึง แมกกาโรนีชีสของเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ คือ Food Lab นะคะ
Food Lab
ที่เราว่าแต่งตัวอย่างนี้เหมือนฝรั่งเนาะเหมือนฝรั่งเนาะ
ครับ
ฝรั่งเขาชอบกินอะไรกัน
ฝรั่งก็ต้องชอบกินสปาเกตตี้
แซนด์วิชเคยกินแซนด์วิชไหมแซนด์วิชเนี่ย
แซนด์วิชโอ้แน่นอนแซนด์วิชของเราเนี่ย
แซนด์วิชเราก็ต้องแบบ ทา
Subway Subway like turkey
เออ เออ turkey เอย roast beef ซาลามี่แล้วก็ทาอะไรเขาเรียกว่า
ครับ ครับ โอ้ของโปรดเลยแบบนี้
เออทามายองเนสใช่ไหม
ฮะ ผมโตมาด้วยแซนด์วิชพวกนี้เลยฮะ
อ๋อใช่ไหมแล้วก็แล้วก็เออมีมัสตาร์ดมีมายองเนสอ่ะเออใช่แล้วก็มีมายองเนสหน่อยนะ
ครับผม อ่ามี Dijon mustard Dijon mustard มายองเนส
แต่วันนี้นะคะ
ครับผม
เราจะ เราจะ
เอาอะไรแปลกๆครับวันนี้
แปลกๆมาทำนะคะ เราจะเอาอันนี้ค่ะ
หืม ดิน
It's a
ดินหรือว่าไงฮะเนี่ย
It's a It's a
ปลา
ลา แต่เขาบอกว่าอันนี้คือปลาร้าบุรีนะเว้ยเออสปาร้านะ
ตอนนั้นขอว่า เกิดมาไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นปลาร้าตัวเป็นๆแบบนี้
พี่ก็ไม่เคย เวลากิน
นี่มันยังดิ้นอยู่เลยนะฮะเนี่ยดูหางมัน
มันยังดิ้น เวลาเรากินส้มตำเวลาเรากินส้มตำมันยังเป็นน้ำน้ำใช่ไหม
ดูหางมันสดมากสดมากโอ้โห ผมชอบนะจริงๆผมเป็นคนชอบกินส้มตำปลาร้าปูปลาร้ามาก
อ่าอย่างนั้นอันนี้ก็ทำได้
แต่ว่าแบบนี้นี่มันเป็นตัวนะ
อันนี้คือมันมันดิบใช่ปะ
มันเป็นตัวแบบนี้
อันนี้ดิบปะ ดิบอยู่เพราะฉะนั้นไม่ทำให้สุกก็เป็น
ซาชิมิซาชิมิ
ฝรั่ง
ซาชิมิ
ซาชิมิใครจะกินน่ะนี่พี่จะทอดปลาร้ากับเนยอ๋อ
เรามีแขกรับเชิญพิเศษอย่าอย่าเอ็ดไปเขายังไม่รู้ตัวเขายังนั่งอยู่ที่โซฟาอยู่เลย
อ๋อ นี่ปลาร้านะคะทอดทอดกันเนย
ทอดไปเลย
อ่า
เออก็ดีนะฮะเอามาประยุกต์
อ่ะไม่ไม่แน่ไม่แน่นะอยู่ปลาร้าทอดเนยอาจจะแบบ
เป็นโอ้โหกลิ่นมาแล้ว กลิ่นแบบ เขาเรียกอะไร กลิ่นแบบเอกลักษณ์อ่ะเป็นการผสมผสานกันของเนยจืดกับปลาร้า
โหมาก โห โหย โห กลับด้านไม่ได้อ่ะ อ่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดทีวีที่บ้านท่านเนี่ยมี <laughs> มีรูรับกลิ่นเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนช่องไปเลย
ช่วยด้วยโอเค น่าจะสุกแล้วเนาะ
สุกแล้วนะฮะ
เฮ้ยดูตอนทอด
ไม่สุกก็สุกช่างมันเถอะพี่เมย์ไม่สุกไม่สุกก็ สุกไม่สุกก็เอาขึ้นมาเถอะพี่ผมขอร้อง
เสร็จแล้วก็
ใครก็ได้เปิดที่ดูดควันที
ใส่ใส่ปลาร้าที่ทอดเนยแล้ว
ครับ ครับ
ขนมปัง สุดยอดอะ
นี่แหละครับ
ว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
เพชร
นี่คือปลาร้าดูปลาร้าทอดกับเนย
เฮ้ย
สีดูแบบ
ไม่ใช่มองเผินๆนึกว่าโฟกัส
โอ้ใช่ปลากว่าลองมา ลองมาว่าเหมือนปลากว่า
มองเผินๆนึกว่าตับห่านคุณผู้ชม
อ่ะ
ดูสิฮะ
ต้องมีผักสลัดด้วย
น่าน่า
This is a sandwich. Yeah.
It's a sandwich.
It's a sandwich จะปิด
โอเค
โอเค
เอาแล้ววันนี้ผู้โชคดีจะเป็นใครครับพี่เมย์
นะ It's a butter sandwich.
ดูหน้าตาฮะ คือมองเผินๆก็คือโฟกัส
เออ อ่ะ
เลือกมาเลยเลือกมาเลย
เลือกมาเลย
เลือกมาเลยให้พี่เมย์
วันนี้เรามี น้องน้องเขาเพิ่งมาจากหัวหินอ่าใช่พี่ก็แบบอยากต้อนรับอย่างดีนะคะ
มาจาก อ่ะ เชิญเข้ามาเลยดีกว่า
น้อง น้องรู้ตัวน้องเดินไปเลยน้องเดินเองแหละมึงเอง
มาครับมา
เสียเสียงตบมือแล้ว
ว้
แนะนำตัวเองให้ท่านผู้ชมก่อนชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อน้องรุดครับผม
น้องรุดชอบกินปลาร้าไหมครับ
ปกติกินไหมฮะ
เคยกินปลาร้าไหม
อืมไม่ค่อยกินจ้ะ
น้องรุดอยากทำงานไหม เป็นเด็กฝึกงานไม่ใช่เหรอแล้ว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 เจ้า
ใช่
เออ
นายนั้นก็ยืนอยู่เขาเขาให้คะแนนเราอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราจะได้คะแนนดีหรือไม่ดีเนี่ยเราต้องกัดมันคำหนึ่งแล้วอธิบายให้พี่ฟังว่ามันรู้สึกยังไง แล้วอย่าขัดขอบขอบที่มันมีแต่ขนมปังนะ
ต้องเข้าไปโดนเนื้อมันตัวไฮไลท์เอางี้คะแนนมีเต็มสิบ
ตัดตรงกลางเออ อ่ะ
ดูจากหน้าตาให้เท่าไหร่
อ่ะ อ่ะ
ดูจากหน้าตาก่อนเต็มสิบเอาไปเท่าไหร่
อ่ะ
เต็มสิบ
ดูจากหน้าตา
เต็มสิบเออ
ลำบากใจอาจจะอยู่เจ็ดครับ
เจ็ดครับเจ็ดอ่า
เจ็ดโอเค โอเค ลองอ่ะลองมา
ต้องดูดี เวลากัดแล้วกัดตรงกลาง
น้องน้องมั่นใจอ่ะ
เป็นพระคุณมากครับ
โอ้เป็นเป็นพระคุณอีก
อ่า
ไปทั้งตัวเลย
เป็นโอ้ย
เป็นยังไงลูกเป็นยังไงเคี้ยวไปเคี้ยว
เนี่ย
เคี้ยวเคี้ยว
อืม
เป็นยังไง
นี่มันยิ่งกว่ารับน้องอีกนะบอกน้องบอกตอนกูรับน้องตอนปีหนึ่งยังไม่โดนหนักเท่านี้
เป็นยังไง เกิน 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 มันเป็นไงหอมไหมที่เขาบอกรสชาติ ไหวปะถ้าไม่ไหวถังขยะอยู่แล้ว
มันมันติดฟันด้วย
โอเค
อย่างนี้อยู่ถึง
หนึ่งหนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่
อยู่ถึง อยู่ถึงมื้อเย็นอยู่ถึงมื้อ
หนึ่งถึงสิบให้เท่าไหร่
อยู่ถึงสิบเท่าไหร่ครับ
เออส่วนตัวไม่ไม่ชอบกิน
อ่ะให้เท่าไหร่
อ่า
<laughs> ต้องถาม
สามโอเคขอบคุณมากค่ะเชิญเลยค่ะอย่าลืมกลืนนะ
สาม
น้องเขายังมีมารยาท อ่ะมา
ถือว่าผ่านนะครับเนี่ยอย่างนี้เป็น
ถือว่าผ่าน
เอามาอะไรจบแล้วรายการวันนี้นะขอขอบคุณสปอนเซอร์
เทียนนะ
ไม่เอาพี่เมย์ฉันไม่กินกินไม่ได้
เทียน เทียนเร็ว
เทียนเป็นโรคอยู่พี่
เอาละค่ะวันนี้นะคะปลาร้าทอดทำแซนด์วิชคมน้องไปไหนน้องวิ่งไปนู่นเลยอ่ะ
โอ้โห
สงสัยไปอาเจียนแล้วนะคะวันนี้นะคะปลาร้าไม่ผ่านนะคะแอร์นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณบริษัทจาโคต้านะคะที่นำแต่วัตถุดิบดีๆให้กับพวกเราแล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าในรายการ
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับ ขอบคุณครับ ครับ เต้นรำทำครัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ โอ้ ตื่นอ่ะใช้บอกได้คำเดียวว่าตื่น
ค่ะ ฮะ ปลาร้าค่ะ
บอก บอกได้คำเดียวครับว่า ตื่น
เย้ อันนี้ยังทอดให้แล้วนะ อามาอันต่อไปนะคะคือ